สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ KungChae นะคะ เรามาอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายนนี้กันนะ ชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรบ้างให้ไพ่ช่วยทำนายนะคะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำ guideline นะให้กับชาวราศีกุมภ์ ช่วงนี้โควิดระบาดดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะไว้คลิปนี้จะติดอ่างนิดนึง <laughs> โอเคค่ะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะโอเคเรามาดูอัปเดตพื้นดวงกันก่อน ภาพพื้นดวงของชาวราศีกุมภ์นะคะ สำหรับชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนนี้ เขาบอกว่านะคะชาวราศีกุมภ์ นิดนึงเดือนนี้อยากให้มีสติและรอบคอบให้มากๆเลยนะคุณมีทั้ง10ดาบทั้งไพ่ The Death เกิดขึ้นเลยนะคะความประมาทความไม่รอบคอบนะจะทำให้คุณเกิดความเสียหายได้ในช่วงเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีกุมเนี่ยยึดถือไพ่พระฤาษีเป็นหลักเลยจะทำอะไรคิดทบทวนไตร่ตรองให้ดีก่อนเดือนนี้จะดูเหนื่อยๆหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีกุมแต่ความเหน็ดเหนื่อยตรงเนี้ยมันไม่ได้เหนื่อยอย่างเดียวนะสิ <laughs> มันเหนื่อยในลักษณะที่อาจจะทำให้นะมีความผิดพลาดความเสียหายบางอย่างเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับเรื่องของการงานมันเหมือนคุณพยายามที่จะทำอะไรเร็วจนเกินไปแล้วมันทำให้เกิดความผิดพลาดความเสียหายเพราะฉะนั้นอยากขอให้ชาวราศีกุมช้าลงในเรื่องของการคิดจะทำเรื่องของการที่จะตัดสินใจอะไรก็ตามขอให้มีการทบทวนไตร่ตรองให้เยอะมากๆคิดเยอะๆก่อนที่จะลงมือทำนะคะแล้วมันจะช่วยลดเรื่องความเสียหายตรงนี้ด้วยหรืออีกในนึงเนี่ยเขาบอกชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะมีการปรับเปลี่ยนในช่วงเดือนนี้นะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนใดๆจริงๆต้องระวังเรื่องความเสียหายหน่อยอาจจะมีเรื่องของแตกหักพังเสียหายต้องเปลี่ยนของใหม่อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้ในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีกุมในเดือนนี้เหมือนคุณเห็นช่องทางลู่ทางที่อยากจะเริ่มอยากจะทำอะไรใหม่ๆด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่คุณชอบเซนส์สัญชาตญาณฉันบอกว่า <laughs> สิ่งนี้มันควรจะเริ่มจะทำแล้วก็มีลู่ทางเข้ามาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นนะคะ มันโอเคสำหรับชาวราศีกุมคุณเห็นช่องทางลู่ทางคุณเห็นว่าคุณทำได้เริ่มได้และเป็นสิ่งที่คุณรักคุณควรจะเริ่มทำในเดือนนี้นะคะอย่างที่บอกเดือนนี้จะรู้สึกเหนื่อยหน่อยอาจจะเหนื่อยกับตรงนี้ก็ได้ที่คุณกำลังจะเริ่มทำเริ่มพยายามเริ่มต้นเริ่มทำอะไรบางอย่างอย่ายึดติดอะไรเดิมๆนะคะเขาบอกการที่คุณปรับเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆมันจะนำมาซึ่ง งานที่ดีเงินที่ดีให้กับชาวราศีกุมได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปยึดติดว่ามันจะต้องเป็นงานเดิมๆเหมือนเดิมแบบเดิมทำแบบเดิมๆทุกวันทุกวันที่ผ่านมาดีอยู่แล้วไม่ได้นะ การที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองจะทำให้คุณมีหน้าที่การงานที่ดีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้เลย เพราะฉะนั้นที่บอกว่า The Death เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น นะจะมีการปรับเปลี่ยนเหนื่อยหน่อย แต่จะสำเร็จได้ดีทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน ขออย่างเดียวแค่อย่าประมาทนะคะ เพราะยังมีไพ่ความเสียหายที่ดักรออยู่นิดนึง ไม่ประมาทปัญหาหรือความเสียหายก็ไม่เกิดนะคะ เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างสำหรับชาวราศีกุมเรื่องเงินให้ระวังปัญหาจากคนอื่นนะ ระวังคนธาตุลมนิดนึงค่ะ คนธาตุลมคือชาวราศีกุมเมถุนตุลนะชาวราศีกุมเมถุนตุลอาจนำเรื่องนำปัญหาทางการเงินเข้ามาให้ นั้นหนึ่งเขาอาจจะมารบกวนเรื่องการเงินคุณนะคะ หรือสองเขานำปัญหาใดๆเข้ามาทำให้คุณต้องไม่สบายใจ หรือเสียทรัพย์เสียเงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอะช่วงเนี้ยได้ จริงๆเรื่องเงินเรื่องทองเขาบอกชาวราศีกุมรัดเข็มขัดหน่อยนะ ไม่งั้นคุณจะเสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ เสียเงินแบบไม่ควรเสีย แล้วก็อย่างที่บอกว่า อยากจะเริ่มทำอะไร จริงๆคุณเป็นตัวกลางได้นะ ตัวกลางซื้อมาขายไปรับมาส่งต่อหรืออะไร หรือถ้าคุณเป็นผู้ผลิตคุณหาตัวกลางได้เลยนะ มันจะช่วยต่อยอดระยะยาวนะคะ ในเรื่องของการเงินให้คุณได้ดีด้วย ช่วงนี้จะเหนื่อยๆเรื่องการจัดการเรื่อง manage เรื่องเงินนิดนึง เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกจัดสรรเรื่องเงินดีๆหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้าง ชาวราศีกุมภ์ โชคลาภของคุณโดดเด่นหรือไม่ เสี่ยงโชคได้ไหมคะ ชาวราศีกุมภ์จริงๆโชคลาภก็ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่หรอก เขาบอกคุณต้องทำอ่ะ คุณต้องลงมือทำ ต้องทำถึงจะเห็นเงินนะคะ ต้องทำถึงจะเห็น เขาเรียกว่าโชคเหรอ เป็นโชคที่เกิดขึ้นจากการกระทำอ่ะ มันไม่ได้มาจากฟลุกๆ ถ้ามีอย่างดีก็คือมีคนเข้ามาให้ในลักษณะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาให้อย่างเงี้ย มี แต่การเสี่ยงโชคก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะ ใครที่รอฟังเรื่องความรักอยู่นะคะ คนโสดก่อนเลย คนโสดในเดือนนี้ ว้าว มีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่โสดเดือนนี้จะมีรักครั้งใหม่เข้ามานะ ซึ่งนะคะ คนที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นการเริ่มต้น พอเป็นการเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยมันไม่ง่ายนะคะ เขาบอกการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ความรักครั้งใหม่ค่อนข้างจะมีอุปสรรคและไม่ราบรื่น คนที่โดดเด่นเลยเนี่ยคือคนธาตุไฟ ธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือลักษณะคนที่คุยเก่งคล่องแคล่วนี่แหละ แต่ก็นิดนึง มีปัญหา ที่ทำให้มันเป็นอุปสรรคกุ้งรู้สึกว่ามันมีความต่างระหว่างคุณกับเขา ความต่างตรงนี้ค่อนข้างสร้างความเสียหายด้วยนะ 1ห่างกันเรื่องระยะทาง อยู่ไกลกันหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันเวลามันไม่ค่อยมีให้กันนะคะ แล้วมันทำให้ค่อนข้างจะเสียหาย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เกิดขึ้นนะคุณควรอยู่ได้ด้วยตัวเองด้วย หมายถึงต่อให้ไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกัน คุณก็ควรที่จะมีความสุขกับการที่อยู่กับตัวเองได้นะคะ ความสัมพันธ์มันถึงจะโอเคนะ คนเนี้ยคนที่เป็นธาตุไฟเนาะที่กำลังจะเข้ามาเริ่มต้นนั่นเอง จริงๆปีนี้เดือนนี้คุณสามารถที่จะชัดเจนเรื่องความรักได้อยู่นะ จริงๆเห็นมีอีกคนนึงก็คือคนธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำก็คือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกดูดีมีเสน่ห์ขี้หึงนิดนึงหวงห่วงเป็นพิเศษหรือจะถึงขี้หึงก็ได้ก็ตามแต่ละท่านเลยนะมีความจุกจิกนิดนึงนะคะแต่คนนี้ก็โอเคสานต่อได้พัฒนาได้เอาตรงๆอ่ะเหมือนคนธาตุน้ำอ่ะจะมาแรงกว่าด้วยเพราะธาตุน้ำเพราะธาตุไฟอ่ะคือโอเคนะแต่มัน มีช่องว่างระหว่างกันอยู่มันก็เลยจะแบบ เหนื่อยๆหน่อยอ่ะแต่กับคนธาตุน้ำอ่ะโอเคเขาอาจจะจุกจิกบ้างอะไรบ้างอ่ะแต่ว่ามันใกล้ชิดกว่าเรียกว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิดหรือเปล่า <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นคนธาตุน้ำค่อนข้างชัดเจนใกล้ชิดนะคะแต่ถ้าชิดมากไปอ่ะบางท่านก็ไม่โอเคไงเพราะฉะนั้นจะต้องมาดูกันอีกทีแหละแต่ธาตุน้ำธาตุไฟเนี่ยสองราศีเนี้ย สามารถชัดเจนนะคะและไปต่อได้นะสำหรับชาวราศีกุมค่ะความรักของคนที่มีคู่แล้วกันบ้างนะคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้นะโอ้ย <laughs> ปวดหัวกับเรื่องความรักจังนะคะทั้ง The Moon ทั้งไพ่เก้าดาบเลยนะมากับ The Lover อีกเพราะฉะนั้นเดือนนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วค่อนข้างจะ มีปัญหาเรื่องความรักช่วงเดือนนี้จริงๆอยากให้นึกถึงไพ่พระฤาษีให้มากช่วงเดือนนี้ไพ่เตือนมานะว่าเราอ่ะจะมีปัญหากับคนรักบ่อยเรื่องอะไรเรื่องความไม่ยอมกันฉันไม่ยอมเธอไม่ยอมนะแล้วมันทำให้เสียความรู้สึกเครียดหน่อยหรืออาจจะบางท่านเนี่ยมันอาจจะทำให้ถึงขั้นห่างๆกันไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องใจเย็นลงให้มากๆมากๆเลยนะคะเพื่อป้องกันปัญหานะเรื่องตรงเนี้ยเรื่องความไม่ยอมกันโห ไพ่ยังขึ้นอีกนะให้หันหลังให้กัน คือเดือนนี้ชาวราศีกุมต้องระวังมากถึงมากที่สุดเลยอะปัญหากับคนรักเนี่ยนะคะ อย่าไปควบคุม control เขามากจนเกินไปด้วย อย่างที่บอกหนึ่งความไม่ยอมสอง พยายามไปควบคุม control เธอต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้น อย่าไปตีกรอบ อย่าไปจำกัดความ อย่าไปจำกัดเขา อย่าไปตีกรอบเขา มันทำให้เป็นปัญหากัน เช่นกัน ใครที่มีแฟน มีคนรักเป็นชาวราศีกุม อย่าไปควบคุม control อย่าไปตีกรอบเขามากจนเกินไปนะไม่งั้นจะเป็นปัญหาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันแล้วมันทำให้ห่างกันด้วย ถ้าลดตรงนี้ได้ยังไงก็กลับมาดีกันแน่นอน ถ้าบางคนปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะ คุณก็ยังแก้ได้นะคะ คุณต้องลดเรื่องนี้ก่อน เดี๋ยวกลับมาค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะ เรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของชาวราศีกุมนะคะ สุขภาพระวังปัญหาเรื่องขานะคะ เดือนนี้เป็นปัญหาเกี่ยวกับขาเลยนะ หน้าแข้งนะคะ ขา หน้าแข้ง เท้าเนี่ย ปัญหาเหน็บชาปวดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของขาต้องระวังด้วย บางท่านมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจด้วยนะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไพ่คำแนะนำกันบ้างนะ ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีกุมคะ ชาวราศีกุมควรจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้แล้วนะ ถ้าคุณอยากจะเฮงอยากจะปังอยากจะประสบความสำเร็จ คุณควรจะปรับ balance ตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ในชีวิตเราตอนนี้มีอะไรที่มันไม่ balance บ้าง อะไรมันผิดแปลกไปจากปกติจากที่ควรจะเป็นไหมอ่ะ กลับมาปรับจูนกลับมาสู่โหมดปกติได้แล้วนะคะลองเช็คตัวเองก่อนว่าเรามีอะไรที่มันผิดปกติไปจากที่ควรจะเป็นไหมนะคะ แก้ไขตรงนั้นแล้วคุณจะกลับมาเฮงมาปังได้ แต่ก็ต้องใช้เวลาแล้วก็รอเวลานิดนึง เรื่องของความรักโดดเด่นนะ จริงๆอย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องของคนไกลเข้ามาแต่มันติดปัญหาใช่ไหม แต่ถ้าคุณถูกใจและอยากไปต่อกับคนไกลจริงๆ คุณแก้ปัญหาเรื่องนั้นๆให้ได้ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่แก้ได้ ถ้าคุณแก้ปัญหาเรื่อง จะบอกว่าอะไรเรื่องระยะทางก็ได้ หรือเรื่องความห่างเรื่องความต่างเนี่ย ถ้าคุณแก้ได้คุณก็สามารถที่จะแบบโอเคคบกันชัดเจนกันกับคนไกลคนนี้ได้เลยนะ โอเคค่ะ ภาพรวมบทสรุปที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะคะ จริงๆคุณโดดเด่นเรื่องคนช่วยเหลือนะ ถ้าคุณมองหาคนช่วยเหลือคุณอะคนช่วยเหลือคุณเขาจะเป็นคนไกล คนไกล คนต่างชาติ ต่างจังหวัดนะคะ เขาสามารถช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณได้นะ แล้วก็ดูแล้วน่าจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาห่วงใยและหวังดีกับคุณจริงๆด้วย โอเคค่ะ ทำบุญกันบ้างนะ โอเค ผ่านเรื่องของดวงกันไปแล้ว เราก็ต้องเสริมดวงกันต่อ การเสริมดวงของคุณที่ดีในช่วงเดือนนี้ ควรจะเสริมเรื่องอะไร จริงๆไพ่ก็นะคะแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กๆน่ะเน้นเลยว่าเป็นเด็กๆไม่ว่าจะเป็นการศึกษานะคะหรือเด็กผู้ยากไร้ผู้ขาดแคลนหรือเด็กที่เขามีความมุ่งมั่นความตั้งใจแต่เขาขาดเรื่องของโอกาสอะนะคะให้โอกาสเด็กๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาหรือเรื่องใดๆก็ตามดีมากๆสำหรับชาวราศีกุมเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังคลิปนี้ค่ะหวังว่าเป็นประโยชน์และ guideline เนาะให้เรารู้ว่าเราจะต้องระวังเรื่องอะไรเตรียมรับมือกับเรื่องอะไรเตรียมรับความเฮงความปังจากทางไหนนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวราศีกุมนะคะโอเคขอบคุณมากๆค่ะมีคำถามข้องใจมีปัญหาอะไรอยากจะ ศึกษาอยากจะถามต่ออยากจะเพิ่มเติมนะคะในเรื่องปัญหาในเรื่องของการไปต่อเรื่องการตัดสินใจถามได้หมดทุกเรื่องให้ไพ่ช่วยแนะนำ guideline คุณได้ค่ะ add Line มาคุยกันขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย